ต่อมาเดี๋ยวมาดูข้อที่ 21 กันนะครับ ว่า ตรงไหนนะครับ ว่าเขาถามว่าอะไร ตรงนี้นะ โอเค เขาถามตรงนี้นะครับ ว่ารัฐซ่อมลูกปิงปองด้วยวิธีใดนะครับ และนะครับแบบจำลองของอนุภาค อากาศที่สอดคล้องกับที่รัฐใช้คือแบบใดนะครับ แบบ 1 แบบ 2 โอเค ถามเกี่ยวกับการซ่อมลูกปิงปองแล้วก็อากาศที่อยู่ภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้บอกว่านะครับ รัฐและหนิงเล่นปิงปอง หนิงเหยียบลูกปิงปองจนบุบนะครับ รัฐจึงขอนำกลับไปซ่อมที่บ้าน ในวันรุ่งขึ้น รัฐนำลูกปิงปองที่ซ่อมจนพองเหมือนเดิมมาให้หนิงดู หนิงถามว่า วิธีที่รัฐ ใช้ซ่อมลูกปิงปอง นะครับ รัฐจึงให้หนิงลองคิดดูว่าใช้วิธีใดนะครับ สองวิธี โอเค คนออกนี่ ไอเดียดีมากนะครับ เกี่ยวกับข้อนี้นะครับ เป็นเรื่องของการ จัดเรียงตัวของอนุภาคนะครับ แล้วก็พลังงานที่อยู่ในตัวอนุภาคนะครับ ซึ่งก็ออกทุกปีนะครับ ออกทุกปีนะครับว่า อนุภาคพลังงานจลน์ที่อยู่ในอนุภาคที่มีสถานะเป็นของแข็งเป็นไง ของเหลวเป็นไงนะครับ แล้วแก๊สเป็นอย่างไรนะครับ ที่ครูเคยได้สอนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้นะครับ บอกว่าพิจารณาแบบจำลองที่แสดงส่วนของอนุภาคในอากาศที่ลูกปิงปองเป็นดังนี้ ก่อนซ่อม คืออากาศอยู่แบบนี้นะครับ แบบ A แบบ B นะครับ เขาบอกว่าแทนอนุภาคของอากาศ แทนความเร็วของอนุภาคนะครับ คือความเร็วของอนุภาคเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเราเอาไปต้มหรือเพิ่มความร้อนเนี่ยความเร็วของอนุภาคจะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อความเร็วของอนุภาคเพิ่มขึ้นพลังงานจลน์จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้ตัว ความเร็วตัว ลูกปิงปองนั้นมันขยายออกนั่นเองนะครับ ดังนั้นวิธีการที่เขาใช้ก็คือเอาไปต้มในน้ำเดือดนะครับ ถ้าลูกปิงปองบุบเนี่ยเอาไปต้มในน้ำเดือดได้นะครับ คุณครูก็เคยทำนะ แช่ในน้ำเย็นนี่ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ไปต้มในน้ำเดือด พอต้มในน้ำเดือดอากาศด้านในจะขยายตัวนะครับ รูปแบบที่อากาศมันขยายตัวก็หมายถึงตรงนี้นะครับ ที่ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ความเร็วของอนุภาคเพิ่มขึ้น พอความเร็วของอนุภาคเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ลูกปิงปองพองตัวออกนั่นเอง ลูกปิงปองก็จะกลับมากลมเหมือนเดิม นะครับ โอ้ คนที่ออกนี่ไอเดียดีมากนะครับ ข้อนี้ ก็เลยตอบวิธีที่ 1 แล้วก็แบบจำลอง B นะครับ ข้อนี้ ก็ตอบข้อ 2 นะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ เนื้อหาตรงนี้ไม่ยากแล้วก็ออกบ่อยซะด้วยนะครับ ในเรื่องของ พลังงานจลน์ที่สะสมอยู่ในตัวอนุภาคนะครับ โอเคนะครับ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะพอทำได้นะครับ ทีนี้ไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อ 22 นะครับ ข้อ 22 เดี๋ยวเราไปหาโจทย์ให้เจอก่อนอ๋อโจทย์อยู่นี่นะครับ โจทย์อยู่นี่นะครับ โจทย์อยู่นี่บอกว่าผลรวมของงานเนื่องจากแรงที่เจมหิ้วตะกร้าผลไม้ ตั้งแต่ลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่จากชั้นที่ 1 ไปจนถึงชั้นสูงสุดเป็นเท่าใดนะครับ ก็คือถามเกี่ยวกับ งานนะครับ ถามเกี่ยวกับงานนะ ข้อนี้นะครับ ก็ออกทุกปีเหมือนกันนะ เรื่องงานตรงนี้นะครับ มาดูว่างานของข้อนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเรื่องงานเนี่ยก็จะมีสูตรอยู่ว่าอะไรครับ W เท่ากับ F คูณ S นะครับ W คืองาน F คือแรง S คือระยะ ทางนะครับ แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าเราออกแรงไปเนี่ยนะครับ เราออกแรงไปผลักไปด้านหน้าเนี่ยนะครับ คือ F เนี่ยชี้ไปด้านหน้านะครับ ระยะทางหรือ S ที่เกิดขึ้นก็ต้องไปด้านหน้าด้วยเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าแรงจะต้องมีทิศเดียวกันกับ อะไรครับ ระยะทางนะครับ ถึงจะเกิดงาน นะครับก็ลองไปย้อนดูเนื้อหาที่ครูสอนได้นะครับ ว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ เสร็จปุ๊บ ข้อนี้เขาบอกว่ายังไง เจมหิ้วตะกร้าผลไม้ หนัก 50 นิวตันเนี่ยคำว่าเขาหิ้วตะกร้าเนี่ยหมายถึงว่าแรงที่เจมออกเนี่ยคือดึงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ถูกต้องไหม ขึ้นจากลิฟต์ชั้น 1 ไปยังชั้น 2 โอเค ลิฟต์อยู่ตรงนี้จากชั้น 1 ไปยังชั้น 2 เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเกิดว่า ตรงนี้นะครับ แรงขึ้นไปแบบนี้ การขึ้นไปในแนวดิ่งแบบนี้ ระยะทางก็ไปในทิศทางเดียวกับ S คือเข้าเงื่อนไขของการเกิดงานใช่ไหม นะครับ เสร็จปุ๊บ หลังจากขึ้นจากชั้น 1 ไปชั้น 2 แล้วเดินไปตามพื้นในแนวระดับ คือถ้าเขาเดินไปตามพื้นในแนวระดับเนี่ย เธอจะเห็นว่า เขาถือตะกร้าขึ้นไปใช่ไหมครับ ในแนวดิ่งใช่ไหม คือแรงที่เขาออก แต่ถ้าเขาเดินเนี่ย หมายความว่าเขาจะไปด้านหน้า ถูกต้องไหม ระยะทางเนี่ยไปด้านหน้า ดังนั้นในขณะที่เขาเดินเนี่ยจะไม่เกิดงาน นะครับ เข้าใจไหม เพราะว่าแรงกับระยะทางเนี่ยมันไม่ได้ไปด้านเดียวกันนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะผิดไป นะครับ ไม่ได้เกิดงานนะ แล้วเดินขึ้นบันไดไปยังดาดฟ้า จากนั้นเดินตามแนวระดับเนี่ย ตรงเดินตามแนวระดับเนี่ยก็ไม่เกิดงานอีกละ นะครับ ดังนั้นมันจะเกิดงานแค่ระยะทางในแนวดิ่งเท่านั้นนะครับ เด้งไปไหนอีกละ มันจะเกิดงานแค่ระยะทางในแนวดิ่งก็คือ ที่มันเป็นทิศเดียวกันกับที่เขาหิ้วตะกร้าขึ้นไปใช่ไหมครับที่เขาหิ้วตะกร้าขึ้นไปมันก็จะอยู่ในแนวดิ่งที่สูงจาก3กับ3บวกกันก็คือ6เมตรนั่นเอง นะครับดังนั้นงานที่เราจะคิดข้อนี้เราจะคิดเฉพาะ แน่นอนแรงที่เขาออกคือ50นิวตันนะครับเราก็จะได้เป็น W เท่ากับ50คูณด้วยระยะทางที่ขึ้นไปก็คือ6เมตรพอคูณออกมา50คูณ6ก็คือ300จูลนั่นเอง นะครับเราจะคิดเฉพาะงานในที่เกิดขึ้นในแนวดิ่งนะครับถ้าเกิดเป็นแนวระดับเนี่ยเราจะไม่คิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าแรงที่เขาออกเนี่ยมันไปคนละทิศกับระยะทางนั่นเอง นะครับข้อนี้ก็เลยตอบงานจะมีอยู่300จูลนะครับคิดเฉพาะที่เป็นในทิศเดียวกันกับที่เขาหิ้วตะกร้านะครับอันนี้ก็ เป็น300จูลนะครับ ตอบข้อ2เนาะ อันนี้ก็บอกเลยนะออกทุกปีนะครับ ออกทุกปีนะตรงนี้นะครับย้อนกลับไปดูข้อก่อนๆที่ครูเคยสอนเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะครับคือข้อ23นะครับ